เลยรองเท้าก็ไม่ใช่
ขบวน 489 รถรวมจากสุราษฎร์ธานีปลายทางคีรีนิคม กำลังเข้าสู่สถานีไฟชุมทางบ้านทุ่งโพ
คีรีนิคม รถไฟคีรีนิคม
17:43 นาทีณชานชาลาที่ 3 ของสถานีสุราษฎร์ธานี ตอนนี้ขบวน 43 จากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตร ปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานี ยังไม่เข้าเทียบนะครับเนื่องจากทราบมาว่า ขบวน 43 มีอุบัติเหตุระหว่าง สถานีไฟหนองศาลา และสถานีไฟชะอำจังหวัดเพชรบุรี ก็ล่าช้านะครับขบวน 43 ในวันนี้ 18:25 นาทีชานชาลาที่ 3 ของสถานีสุราษฎร์ธานี ขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางหน้าปรับอากาศที่ 43 ที่ล่าช้ามานะครับ จากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานี กำลังเข้าสู่สถานีปลายทางสุราษฎร์ธานี ช้ามาประมาณ124 นาทีครับ วันนี้มา2คัน 2 คันถ้วนนะครับ
Surat Thani Station.
ทราบมา ว่า
Check your belongings before leaving the train.
คัน นำอีก 1 คันครับ ประสบอุบัติเหตุ
The State Railway of Thailand appreciates for choosing our services and looks forward to serving you again.
เพลาขาดระหว่างสถานีรถไฟ หนองศาลา และสถานีรถไฟชะอำ
Thank you.
ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ ขบวนรถล่าช้าประมาณ124 นาที
โปรดทราบสำหรับท่านที่มารอรับญาติมิตรของท่านที่เดินทางมากับรถท้องถิ่นที่ 448รับส่งโดยสารจากสถานี
ขบวน 44 ในคืนนี้ก็จะเหลือ 2 คัน วิ่งสั้นๆน่ารักน่ารักเลยครับ
สุไหงโกลกปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานี
นอกจากขบวน 44 ที่ล่าช้ามาครับมีขบวน 448 รถท้องถิ่นจากสุไหงโกลกปลายทางสุราษฎร์ธานี วันนี้ก็ล่าช้ามานะครับ ขบวน 43 เข้ามาปุ๊บแบบขบวน 448 ก็ตามมาติดๆ ส่วนขบวน 43 ครับตอนนี้ทำการ ทำความสะอาดครับเตรียมตัวแปลงร่างเป็นขบวน 44 วันนี้สถานีสุราษฎร์ธานีคนคึกคักมากเลยนะครับมารอขึ้นขบวน 44 กัน ขบวน 448 ที่จอดในชานชาลาที่ 1 ครับตอนนี้ได้ทำการสับเปลี่ยน ขบวนรถ จากชานชาลาที่ 1เข้าสู่ชานชาลาที่ 2เด็กสักครู่ขบวนรถเร็วที่ 168 จากสถานีกันตังปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ จะทำขบวนเข้า
ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศที่ 44 คันที่ 6 กรุณาติดต่อห้องประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะ ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศที่ 44 คันที่ 6 กรุณาติดต่อห้องประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะ
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีเป็นขบวนรถเร็วเลขที่ 168 ต้นทางจากสถานีกันตังปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 1ขอบคุณค่ะ
โปรดทราบค่ะ ท่านผู้โดยสารท่านใดเป็นเจ้าของรถป้ายทะเบียนงองูททหาร 9466 เชียงใหม่ กรุณาไปที่รถของท่านด่วนค่ะ โปรดทราบค่ะ ท่านผู้โดยสารท่านใดเป็นเจ้าของรถป้ายทะเบียนงองูททหาร 9466 เชียงใหม่ กรุณาไปที่รถของท่านด่วนค่ะ
ขบวนที่ทำขบวนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานี เป็นขบวนรถเร็วที่ 168 จากสถานีกันตังปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
ที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานีที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานีแถวโดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีสุราษฎร์ธานี ก่อนท่านลงจะเคารพตรวจดู 168 from กันตังถึงกรุงเทพอภิวัฒน์
ได้ฮิตาชิ
Departure from สุราษฎร์ธานี at 6:32 p.m.
4520 ทำขบวน
Kind sorry my train please ปฏิ platform number 1 แถวโดยสารโปรดทราบเข้ารถจอดออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีแล้วค่ะ ขบวนเที่ยวนี้ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีไปแล้ว จะรับส่งโดยสารที่สถานีท่าช้าง ชัยยา ท่าชนะเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีสุราษฎร์ธานีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอคุณผู้โดยสารสถานีบริการของการรถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง และหวังอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสบริการท่านอีก ขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพขอขอบคุณค่ะ
ปล่อยขบวน 168 ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานี
พิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศที่ 44 รับส่งโดยสารจากสถานีสุราษฎร์ธานีปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ 3 ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีแล้วค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีไปแล้วจะรับส่งโดยสารที่สถานีไชยา ท่าชนะ ละแมเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีสุราษฎร์ธานีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ใช้บริการของการรถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง และหวังอย่างยิ่งว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสบริการท่านอีกขอโดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพขอขอบคุณค่ะ
เสียงดังฟังชัดครับขบวน 44 ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานี วันนี้ขบวน 44 มีรถจำนวน 2 คันด้วยกัน วิ่งแบบสั้นๆเลยครับขบวน 44 วันนี้ ขบวนที่ทำขบวนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานี เป็นขบวนรถด่วนที่ 86 จากนครศรีธรรมราช ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ เมื่อเข้าสู่ชานชาลาที่ 1 แล้ว เดี๋ยวสักครู่ครับ จะนำรถนอนเสริมเข้ามาต่อท้ายขบวนเป็นจำนวน 2 ตู้ด้วยกัน ทิ้งท้ายคลิปวิดีโอนี้กับขบวน 86 สักครู่ครับรถจากอัลสตอม 4307 จะลาก ชุดรถนอนเสริมของขบวน 86 ที่จอดในทางที่ 2 ครับ เดี๋ยวจะลากต่อกับ
สถานีสุราษฎร์ธานี
ขบวน 86
ท่านโดยสารที่มีบัตร สถานีสุราษฎร์ธานี สุราษฎร์ธานี เที่ยวนี้นะคะเที่ยวนี้ที่ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีเวลา 19:31 น.ค่ะ ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับรถเที่ยวนี้โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นจัดที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ Attention please, this is Surat Thani Station, is Surat Thani Station. Will you people check your belonging before leaving the train? The train platform number 1, the express train number 86 from นครศรีธรรมราช to กรุงเทพอภิวัฒน์ Departure from Surat Thani at 7:31 p.m. Passenger reminded train please board platform number 1. ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถด่วนที่ 86 รับส่งโดยสารจากสถานีนครศรีธรรมราชปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ตามกำหนดเวลาขบวนเที่ยวนี้ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีเวลา 19:31 น.ค่ะท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจัดที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ Attention please, the train platform number 1 Express train number 86 from นครศรีธรรมราช to กรุงเทพอภิวัฒน์
ทำการสับรางครับ จากรางที่ 2 สู่รางที่ 1
Departure from Surat Thani at 7:31 p.m. Passenger reminded train please board platform number 1. Thank you.
ครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่านงดใช้บันไดหรือข้อต่อเป็นที่โดยสารพลาดพลั้งท่านอาจได้รับอันตรายได้ค่ะ
ห้ามสูบบุหรี่ภายในอาคารสถานีและบนขบวนรถ ท่านใดฝ่าฝืนต้องมีโทษตามกฎหมาย ขอบคุณค่ะ
Smoking is prohibited in the station area and on train. Please smoke in the provided smoking zone only. Thank you.
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบอีกสักครู่ทางเจ้าหน้าที่จะนำตู้สำรองมาพ่วงทางตอนท้ายของขบวนรถท่านผู้โดยสารโปรดระมัดระวังการกระแทกของขบวนรถด้วยค่ะ
จะนำตู้เสริมต่อกับขบวน 86 แล้วครับ บัดนี้ตู้เสริมของขบวน 86 ทำการต่อเรียบร้อยแล้ว เสร็จภารกิจก็จะปลดรถจักรออกครับ อีกสักครู่จะปล่อยขบวน 86 จากนครศรีธรรมราชปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานี ทิ้งท้ายกับคลิปวิดีโอขบวน 86 นครศรีธรรมราช กรุงเทพอภิวัฒน์ ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานี หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งและกดติดตาม ช่องตามารถไฟกันไว้ด้วยนะครับ มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันที่ใต้คลิปวิดีโอได้เลย แต่ขอแบบดีๆนะครับไม่มาหยาบคายกันนะ สำหรับวันนี้จากกันเพียงเท่านี้ พบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ กราบขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยครับ สวัสดีครับ นี่ตู้นอนเสริมครับ2คัน ปิดท้ายขบวน 86